หาอะไรเล่นดีวะ เล่นแซมดีกว่า ประเทศ น่าเล่น S A M P อืม ยอดเลิฟโรบอก หรือช่องพี่ยอดดีกว่า Morgan เหรอ จัดไป เฮ้ย เรามาอยู่ที่ไหนวะเนี่ย เฮ้ย นี่มัน Morgan นี่หว่า เฮ้ย อย่างแรก ทำ quest เริ่มต้นเหรอ สอบใบขับขี่ สอบใบขับขี่ตรงนี้แล้วกัน ผู้ขับรถสาธารณะต้องปฏิบัติตนอย่างไร ตอบหนึ่ง เมื่อข้างหน้าเกิดอุบัติเหตุคุณควรทำอย่างไร ก็ขับให้ช้าลง เมื่อมีรถฉุกเฉินกำลังมาข้างหลัง คุณควรทำอย่างไร หลีกทาง ผ่านแล้ว จากนั้นให้เราไปสอบต่อด้านนอก นี่ จากนั้นครับผมกด start นี่ สอบใบขับขี่แล้วก็ตามจุดสีแดงที่เซิร์ฟเวอร์ได้วางไว้ให้เลยนะครับ นี่ โอเค เสร็จเรียบร้อยครับทุกคน เบิกจักรยาน บี เอ็ม เอ็กซ์ อ่า เสร็จแล้วกด N Start ไป เย้ผมชอบจุดเกิดของ Morgan มากเลย คนเยอะมากเลยอะ น่าสนุกสุดๆรถนี่ค่อนข้างแรงเลยนะ หรือเป็นที่มอดผมวะ มีคนบอกว่างานผลิตรถยนต์นะครับ ได้เงินดี เดี๋ยวเราไปทำกัน อยู่ไหนวะ ผลิตรถรถรถยนต์อยู่ตรงนี้ อย่างแรกให้ถ้าเรามาทำงานเราก็กด N ที่ตรงนี้นะครับ นี่ อุ้ย เสื้อโคตรเท่ทรงเอจัด ให้เรามาที่ตรงนี้นะครับผม จากนั้นนะครับ ให้เรามาส่งที่ตรงนี้ ใช่ โอเค จากนั้นก็เราไปตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ แต่เป็นอีกฝั่งหนึ่งนะ โอ้ย ติดไม่ได้ โอ้ยโอ้ยติด นี่ครับผม มาตรงนี้ โอเค จากนั้นก็ทำไปเรื่อยๆโอเค สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน วันนี้คือวันแรกของผมผิดพลาดประการใดขอโทษด้วยนะครับ โอเค บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ